อันนี้เราจะทำน้ำเชื่อมเพื่อไปราดขนมเหนียวนะคะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ 300 กรัม แล้วก็น้ำเปล่า 240 กรัม เกลือ หยิบมือนะคะ เพราะว่าป้องกันไม่ให้เขาตกทรายเฉยๆ ตั้งไฟอ่อนนะคะ คนไม่ต้องคนนะ ปล่อยให้เขาละลาย น้ำตาลละลายแล้วก็เดือดไปอะประมาณสัก 20 นาทีเนาะ ให้เขา ข้นเหนียวอะค่ะ ทีนี้เราจะมาทอดข้าวพองกันนะคะ ข้าวพองก็คือได้จากข้าวเหนียวนะที่เอาไปตากแดดเนาะ ให้มันแห้งแล้วเราจะมาทอดกัน เพื่อเอาไปโรยขนมเหนียวนะคะ อันนี้เรารอให้น้ำมันร้อนก่อนนะ อันนี้ค่ะได้เวลาประมาณ 20 นาทีนะเพิ่งตั้งทิ้งไว้ 20 นาทีเนาะ เนี่ยเขาก็จะเหนียวประมาณนี้ เราก็จะปิดเตาทิ้งไว้ให้เขาเย็นเลยนะคะ ปิดเตาแล้วเนาะ ขนมเหนียวนะคะ จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะคะ 200 กรัมนะคะ แป้งมัน 10 กรัม แป้งมันสำปะหลังนะ คนทั้งสองแป้งให้เข้ากัน เกลือด้วยนะคะ เกลือ 2 กรัม หรือประมาณ เศษ1/4ช้อนชาเนาะใส่เข้าไป คนให้เข้ากัน แล้วทีนี้เราจะเจาะแป้งนะคะ เจาะแป้งไว้ตรงกลางนะคะ ค่อยๆใส่น้ำร้อนนะคะ ไม่ใช่น้ำร้อนน้ำอุ่นน่ะ น้ำอุ่น 125 กรัม ค่อยๆใส่ไปทีละหน่อยนะคะ แล้วคนให้หมดผงแป้ง ตะล่อมตะล่อมให้หมดผงแป้งอะค่ะ
อันนี้เราจะใช้ไม้พายก่อนนะเพราะมันร้อนเนาะเราค่อยๆใส่ไปจ้ะ ใส่สัก3 รอบก็ได้นะแล้วแต่ลองดูเอาแล้วกัน น้องกุ้งจะใส่ไปให้หมดเลยนะน้ำอุ่นนะคะน้ำอุ่น แล้วก็กะทินะคะกะทิ
10 กรัม เดี๋ยวกุ้งจะใส่ไปหมดเลยนะ ใส่กะทิไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดกัน ถ้าต้องการใส่สีใส่ตอนนี้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราจะมาปั้นแป้งให้เป็นเส้นกันนะคะ อันนี้กุ้งจะปั้นใส่ถาดไปเลยนะ นี่กุ้งเอาแป้งมันนะคะ ฝัดถาดนิดนึง เพราะว่าเขาจะได้ไม่ติดถาดเวลาเราเอาขนมไปต้มนะ เราจะหยิบแป้งมาทีละนิดอะค่ะ แบบนี้เลย แล้วกุ้งก็จะเส้นใหญ่เส้นเล็กแล้วแต่เลยนะ ตามถนัดเลยนะจ๊ะ แบบนี้ค่ะ เส้นพร้อมตั้งน้ำกันได้เลยนะคะ อันนี้สีเขียวเราเอาไปผสมสีนิดหน่อยนะคะ มันจะได้มีสีสันเนาะ อันนี้เราจะใช้มะพร้าวนะคะ ถ้าคุณทำขายเนี่ยคุณเอาไปนึ่งสัก5 นาทีให้เขาสุกก่อนเนาะ แล้วเราจะเอาเกลือโรย อันนี้นะคะเราจะเอาใบเตยใส่เข้าไปด้วยเนาะ ขนมเราจะได้หอมๆนะคะ พอน้ำเดือด เราจะเอาใบเตยออก พอขนมลอยนะคะ พอขนมลอยเราอย่าเพิ่งตักนะ เราจะให้เขาสุกต่ออีกประมาณ1 นาทีนะ แล้วเราจะตักให้สะเด็ดน้ำแล้วเอาไปคลุกในมะพร้าวกันเลยนะจ๊ะ